Z T V.
สวัสดีครับผมปาล์ม วิชาธรครับผมอยู่กับรถไฟฟ้าจากทาง Toyota ครับ บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ รุ่น Minor Change ครับต้องบอกเลยว่าเขามากัน สอง รุ่นด้วยกันครับเป็นรุ่นขับ สอง กับขับ สี่ ราคาต่างกันที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทครับกับสิ่งที่ได้เดี๋ยวเราไปว่ากัน ตอนนี้ผมพามาดูรอบคันกันก่อนครับว่าเจ้า บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ รุ่น Minor Change มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับดีไซน์ภายนอกนะครับไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับดีไซน์แบบ Hammerhead นั่นก็คือฉลามหัวค้อนนั่นเองนะครับในส่วนอื่นๆก็บอกเลยว่าระบบความปลอดภัยเขามีให้แบบจัดเต็มอยู่แล้วครับต้องบอกเลยว่าในรุ่น Minor Change ครับโป่งซุ้มล้อของเขานะครับจะเป็นสีดำเงานะครับซึ่งก่อนหน้านี้เขาจะเป็นอีกสีหนึ่งและเขามากับล้อแม็กลายใหม่ขนาด ยี่สิบ นิ้วมากับยางดันลอปนะครับขนาดยาง สอง สาม ห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ ครับและช่องชาร์จไฟของเขาอยู่ตรงนี้ครับ เอ ซี ชาร์จนะครับอยู่ที่ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ ดี ซี ชาร์จอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์แบตเตอรี่ของเขาทั้งสองรุ่นมากับ เจ็ดสิบสามจุดหนึ่งหนึ่ง กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับและนะครับชาร์จหนึ่งครั้งนะครับในรุ่นขับสองจะวิ่งได้หกร้อยกิโล เอ็น อี ดี ซี นะและรุ่นขับสี่ได้ห้าร้อยเจ็ดสิบกิโลด้านหลังเป็นไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี นะครับโอ้โหเนี่ยจุดเด่นของรถคันนี้อีกหนึ่งจุดนะครับนั่นคือเขาใช้แพลตฟอร์ม อี ที เอ็น จี เอ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มเฉพาะของทาง Toyota นะครับที่สร้างมาเพื่อรถไฟฟ้าโดยเฉพาะและเจ้า บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ รุ่นนี้นะครับสามารถลุยน้ำได้ถึง ห้าสิบห้า เซนตามมาตรฐาน ไอ พี หกเจ็ด นะครับและคุณไม่ต้องห่วงครับในความที่เป็น All Wheel Drive ว่าถ้าหากคุณไปลุยแล้วจะมีการกระแทกกระทบกระเทือนกับแบตเตอรี่ไหมนะครับเพราะเขามีแผ่นอลูมิเนียมปกป้องแบตเตอรี่ของคุณอยู่ด้านล่างรอบคันเลยและที่สำคัญนะครับในเรื่องของการจะชนอุบัติเหตุนะเขามีการใส่เหล็กด้านหน้าด้านหลังเลยถ้าหากคุณโดนชนด้านหลังก็จะมีการกระจายแรงออกไปเพื่อไม่ให้กระทบกับแบตเตอรี่นั่นเองต้องบอกเลยว่าเป็นการปกป้องแบตเตอรี่ที่มีคุณภาพมากๆจากทาง Toyota ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ Minor Change รุ่นขับ สอง กันก่อนนะครับ หน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ และที่ผมชอบฟังก์ชันของเขาเลยนั่นคือในเรื่องของการบอกสถานะแบตเตอรี่ คุณจะได้รู้ว่าแบตเตอรี่ของคุณมีความเสื่อมมากน้อยแค่ไหน แล้วก็หน้าจอตรงนี้นี่ต้องบอกเลยว่าขนาดใหญ่มาก สิบสี่ นิ้ว Apple CarPlay Android Auto เขามีมาให้อยู่แล้วนะครับ กดนิดนึง อืม ก็คือแรงบิดของเขาเท่ากันเลยครับ สองร้อยห้าสิบหก นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็แรงม้าในรุ่นนี้จะอยู่ที่สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้า ไม่ได้ปูดปาร์ตมากนะ มันออกแนวแบบนุ่มนวลเป็นรถครอบครัวนะครับ ตอนนี้เราสลับขับมาในรุ่น All Wheel Drive กันแล้วครับ หลักๆเลยภายในเนี่ยจะเหมือนกันนะครับ คันนี้เป็นลำโพง เจ บี แอล เก้า ตำแหน่ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของ X Mode ครับ X Mode ก็จะเป็นโหมดที่ใช้ในการขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ลองกันใน station ที่เป็น Off Road นะครับแต่ใน On Road เนี่ยผมรู้สึกเลยนะว่าการตอบสนองของเขาดีกว่า แต่แล้วมันดูพุ่งกว่า คันเร่งมันดูไวกว่า ถือว่าเป็นรถครอบครัวคันหนึ่งที่น่าสนใจ ตอนนี้เราก็อยู่ใน บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ รุ่นขับสองครับ เป็นทางกึ่งธรรมชาตินะครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าที่ค่อนข้างดีเลย เราจะเห็นได้ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นตัวช่วยที่ทำให้เราขับเคลื่อนได้ปลอดภัยมากขึ้นก็คือเทคโนโลยีกล้องรอบคันของเขา แสดงผลนี้ต้องบอกเลยว่าชัดเจนมากๆ ช่วงล่างก็กระชับดีนะครับ มีความกระชับระดับหนึ่งเลย แล้วก็นุ่มนวลพอสมควร ตอนนี้เราก็ย้ายมาขับในรุ่นที่เป็น All Wheel Drive กันแล้วครับ มอเตอร์คู่นะ แต่สิ่งที่ต้องบอกเลยว่าเป็นไฮไลท์ของมอเตอร์คู่ก็คือในโหมดการขับเคลื่อนเขานั่นเองครับ ก็คือ X Mode ครับ ช่วงล่างของเขาจะรู้สึกว่าหนึบแน่นกว่าในรุ่นที่เป็นขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ แล้วก็คันเร่งมีมีความไวกว่านิดนึงนะ หย่อนไปเบาๆ ให้เห็นการทำงานของ โหมดขับเคลื่อน All Wheel Drive ของเขานะครับ เติมนิดนึง โอ้โห แตกต่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เราเหมือนขับในเส้นทางที่ไม่ได้มีความลื่นเลย ระบบของเขาทำงานได้โอเคเลย ถือว่าเป็นรถไฟฟ้าอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจครับ กับทาง Toyota นั่นก็คือเจ้า บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ รุ่น Minor Change นั่นเองนะครับ และสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถไปสัมผัสและทดลองขับเจ้า Toyota bZ โฟร์ เอ็กซ์ รุ่น Minor Change ได้ที่โชว์รูม Toyota ใกล้บ้านท่านได้เลยนะครับ